มื้อนี้พ่อเพิ่งไปเอาแป้งมันมาครับ เบิ่งนำกัน แป้งมันนี่ไปซื้อมาแต่โรงแป้งครับ โรงแป้งอยู่แถวบ้าน เบิดรถนี่ 400 ครับ 400 บาท นี่ครับแป้งมัน แป้งมันก็สิมาใส่ในโอ่ง อันนี้อิหยังนี่ ปุ๋ยยูเรียติ เอามาใส่ให้อิหยัง
ผสม
ผสมในหมักนี่ ยีสต์เด้บัดนี้
หือ
ยีสต์
ยีสต์บ่มี กากน้ำตาลกับอันนี้แหล้ว
บ่ใส่ก็ได้ติ
บ่ใส่กัน เอ้ย ตัวบ่มีดิ
อยู่มันจ๋าบ่มีติ
หาหมองอยู่ร้านนั่นบ่มีแหม อยู่ร้าน
สุริยา
หน้าโรงพยาบาลก็สุริยานะ
เพิ่นบ่มาขายให้มันเบิด
บ่มาขาย ทำอยู่บ้านไกลมาหั่นก็บ่มี บ่รู้จักไม่พอพะนะว่า
โอ้โห
เป็นเรื่องเดียวมาดอกของเฮือน ขอให้ดีก็ได้
นี่แหละครับ ไว้ทำหมักผสมให้งัวกิน ยีสต์ โอ้ แป้งมัน ตอนนี้คือการเอากากมันครับ กากมันลงไปในโอ่ง เพื่อที่เตรียมการหมัก ที่เว้าให้ฟังแต่ที่ต้นๆ นะครับ ซื้อมา 400 บาท คันนี้ เตรียมลงไปก่อน เพื่อที่ใช้หมัก ส่วนผสมต่างๆ